ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภา
ค่ะก็ภูมิใจกับผลงานที่ได้รับในวันนี้นะคะ ซึ่งผลงานที่ได้รับในวันนี้ ก็มาจากการสนับสนุนของผู้บังคับบัญชา และก็เพื่อนร่วมงานทั้งชุมชนทุกชุมชนนะคะ และก็ผู้นำชุมชนให้การสนับสนุนถึงมีความสำเร็จในวันนี้ ต้องขอขอบคุณท่านผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงานทุกท่านนะคะ แล้วทั้งผู้นำชุมชนและก็ชุมชนทุกท่านด้วยค่ะ
ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ
สวัสดีครับ ผมก่อพงษ์ โกมลรัตน์พัฒนาการจังหวัดพะเยานะครับ วันนี้วันที่ 31 มีนาคม 2554 จังหวัดพะเยาได้ดำเนินกิจกรรมวันข้าราชการพลเรือน ซึ่งในวันข้าราชการพลเรือนในวันนี้เรามีข้าราชการ องค์การพัฒนาชุมชนนะครับ สังกัดจังหวัดพะเยานี้รับรางวัลจำนวน2ท่าน ท่านแรกคือนางสาวโชติกามินถาเจริญ นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับได้รับโล่พร้อมเข็มเชิดชูเกียรตินะครับที่ทำเนียบรัฐบาลในวันที่ 1 เมษายน อีกท่านหนึ่งคือนางปฏิมาพรตันเต็ม นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการนะครับ สังกัดกลุ่มงานส่งเสริมพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา ซึ่งได้รับรางวัลข้าราชการดีเด่นของจังหวัดพะเยา
เที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง
ครับในโอกาสนี้ก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับข้าราชการทั้งสองท่านนะครับที่ ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเข้มแข็งและจนสามารถได้รับรางวัล เกียรติคุณอันยิ่งใหญ่นี้ และขอให้รักษา การปฏิบัติงานในหน้าที่ให้ ดียิ่งขึ้นไปนะครับ เพื่อจะเป็น ความภาคภูมิใจของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด และก็กรมการพัฒนาชุมชนต่อไปครับ
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ท ความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน